สวัสดีนะครับ โอ้ยมาถึงนาแล้ว วันนี้เอารถมาลองทั้งหน่อยนะ ลองดูว่าจะทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ๆแน่ๆคือนี่น้ำมันนะครับรั่วไปแล้วเนี่ย เยิ้มเลยน่าจะเป็น ที่ซินของ พัดลมนะครับ เนี่ย ตรงหน้าเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้นะเนี่ยรอยมันเยิ้มมานะครับ เปลี่ยนไม่หมด ซื้อมาใหม่ก็ตัวไม่กี่บาทหรอก ผาน มองดูแล้วมันใหญ่มากมันไม่สมกับรถเลยนะครับเนี่ย ใหญ่โตจริงๆเลยมันจะถ่ายได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเป็นผานบุกเบิก
ใจมันใหญ่เหมือนเจ้าของอ่ะ
ดีนะมันใหญ่มันผม แต่ว่าเวทตอนที่เขาเอามาให้ผมนะท่านผู้ชม ที่ผมไปซื้อมาใหม่นะ เขาใส่แค่ใบเดียวนะครับ ใส่แค่ผานนี้ผานเดียวแล้วเขาก็เอามาไว้ตรงนี้ สองอันนี้เขาไม่ได้ใช้เลย สงสัยรถไปไม่ไหวหรือเปล่านะ
ต้องลอง
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าเวทจะหมดแล้วนั่นเนี่ย เดี๋ยวหาเวทมาใส่ใหม่นะครับ ไปแต่ไปลองดูด้วยกัน พี่เอก็มานะครับแล้วรถจอดไว้ตรงนี้ไม่กลัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถไถมีกลัวอะไรแล้ว
ไม่กลัวถอยไปชนเนี่ย
ประกันมี
<laughs> ไปลองดูด้วยกันนะครับ ติดง่ายนะท่านผู้ชม หางไว ไม่ได้ถอยชนไม่ได้จับพวงมาลัยไว้
บอกได้แค่ประกันมีอ่ะประกันขาด
เอาตรงไหนดีตรงกลางเลยเหรอหรือตรงนี้ เอาตรงกลางแล้วไถจริงเลยเนาะ เราจะลองไถจริงเลยนะครับ ล่องนี้แหละตรงกลางเลยนะครับ ไถจริงเลยนะเดี๋ยวจะมาไถ อันนี้ไว้นะครับไถตากดินไว้เพราะว่าข้าวโพดก็ไม่ได้ทำต่อนะครับ โอ้ยไปได้ไหมเนี่ย ช้าไป เอาแก ไม่ถอดไม่ถอด โอ้ฟรีฟรี เฮ้ยควันไหล ฮะ ควันขาวหลวมหลวม
ใช้คอเกตไหมเนี่ย
ฮะ
ใช้คอเกต
<laughs> รีบอัดมันเกินเดี๋ยวพังอีก ต้องค่อยๆไปก่อนนะครับ โอ้ โอ้ไถเข้าอย่างโหดนะครับ เพื่อควันขาวอ่ะ เป๋อีก มันเป๋ว่ะพี่เดี๋ยวตั้งฐานใหม่ก่อน
เป็นเปล่า
มัน ยังเป๋อยู่เลยนะเดี๋ยวตั้งฐานใหม่ ตั้งได้แล้วนะครับเราจะลองไถกลับดูนะ โอ้โหมันจะคว่ำไหมวะเนี่ย โอ้โหเสียวความจังเลยอ่ะ เฮ้ย มันจะไถได้เหรอ เจ๊ครับ ฮะ มันจะคว่ำไหมเนี่ย อะไรนะ
หาลงไว้
เอาผานลงไว้ผานหน้านั่นละ มันนิดเดียวมันจะคว่ำเลยอ่ะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวผานลงสักหน่อย เอาผานลงมันก็ติดขี้ไถดิ โอ้มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไปลองหน่อยค่อยๆไปนะครับ เฮ้ยฟรีแล้ววะ ฟรีแล้ว เฮ้ย เสียวเสียวเสียว ไปไม่ได้ ติด
เฮ้ยนายก
เสียงดังทำไมเนี่ย
เอ้ย ไม่คว่ำหรอกแม่ โอ้เข้าดีจัง
เก่งจนปวดเอวหมด
แหมมันไม่คว่ำไปไหนหรอก
รู้แล้วดอกยางทำไมถึงมันหมด
มันฟรีข้างเดียว
ข้างเดียว
เออ
ข้างนี้ไม่ฟรีเลย
นี่นะมันฟรีอยู่ข้างเดียวนะครับ
โอ้โหเข้าโคตรโหดอ่ะ
โอ้แสบตาว่ะ โอ้ยกล่องได้เลยนี่ ยกล่องได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องเอาหัวฉีดไปเช็คว่ะ
เหม็นควันเนี่ย โอ้โห เข้าลึกนะครับทุกคน ควันขาวรึม
เสียวคว่ำมาก ถ้าคว่ำก็อย่าทิ้งกันนะ โอ้ลงรอยนี่เอาอีกแล้ว โอ้แต่ว่าไถเข้ายังโหดนะครับ เดี๋ยวลองปล่อยมือไถนะ ไอ้ <laughs> ปล่อยมือไถไปเลยนะครับเฮ้ย ตั้งเวทยังไม่ค่อยได้นะเนี่ย รู้แล้วที่ว่าดอกยางมันสึกข้างเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ย มันฟรีแต่ข้างนี้นะครับ ไปดูผลงานหน่อยนะครับ โอ้ ก็พอไปได้นะไถลึกนะครับ แต่ว่ามีบางช่วงที่ว่า ไปไม่ได้เหมือนกันนะฟรีเนาะต้องใส่เป็นล้อฟางนะครับ เพราะนั้นก็เป็นพายนะครับถึงจะมาได้ ใช้ได้เข้าลึกเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเกิดว่า ใครจะเอาไว้ใช้ของตัวเองก็ได้นะเนี่ย อย่างไว้ไถไร่ไถอะไรนี่หน่อยนะได้เลยนะครับคันเล็กนะครับผม พอได้นะ แต่ว่ารับจ้างก็ไม่ไหวนะครับ แต่ทำงานตัวเองพอได้อยู่ อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ